สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แอนจะมาสุ่มหมัดที่เข้ามาใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าชื่อหมัดว่าอะไรนะคะ ตรงนี้เลย นี่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะ เนี่ยหมัดนี้ตอนนี้นะคะ พี่มีอยู่ 900 เพชรนะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวพี่จะเติมใส่เนาะ มากโอกาสจะพอโอเคมาเดี๋ยวลองเกิน อู้ไม่ได้ เขาดูตรงไหนอะว่ามากหรือน้อย ไม่ได้ ได้เสื้อไม่ชอบ ได้กระเป๋าใช่ไหม อุ้ยมีทุกคน <laughs> ได้แต่กระโปรงกระเป๋าว่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคน อ้าวไม่ได้ ไม่ได้แน่เลย900เพชร <laughs> ต้องได้เติมเพิ่มแน่เลยมาลองมาชึบไม่ได้เดี๋ยวออกกระเป๋าอีกแล้วว่ะ อันนี้โอกาสมากใช่ไหม เขาดูตรงไหนโอกาสมากโอกาสน้อย อุ้ยไม่ได้ จะหมดแล้ว ต้องได้เติมเพิ่มแน่เลยค่ะ ไม่อยากเติมเพิ่มออกมาให้พี่เถอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนได้แล้ว อ้ายไม่เกลือเลยไม่เกลือเลยเนี่ย หมดประมาณ500เพชรนะคะ ไหนดูตรงนี้ใช่ปะ โอเคมาดูกัน อุ้ยหมดประมาณ500-600เนาะ ประมาณนั้นแหละ นี่ได้มาแล้วทุกคน อย่างเท่ อุ้ย นี่เลยทุกคนสวยไหมสวยไหม <laughs> เฮ้ยทุกคนมาเดี๋ยวลองไปโซนกันดีกว่านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ อันนี้ก็มาสุ่มให้ดูแล้วเนาะ มาสุ่มให้ดูแล้ว ลองไปในโซนดีกว่าว่า มีคนได้เยอะไหมนะคะ นี่มันเพิ่งมานะคะ พี่ก็เพิ่งเข้าเกมแล้วก็เห็นก็เลยมาสุ่มเลย มา สวยเนาะหมัดสีแดงอะทุกคนดูดิ สีแดงสวยเนาะทุกคน เนี่ยสวยมาก โอ้โหทุกคน สวยเนาะสีแดงอะชอบสีแดง นี่มีคนสนใจอยู่ หมัดสีแดงสวยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรหมัดนี่ เอาไม่มีใครสนใจเลย <laughs> ไม่มีใครสนใจเลย ดูดิ มีแต่คนนี้อ่ะ แต่ผู้หญิงคนนี้สวยน่ารัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน โอเค งั้นพี่ไปเลยนะคะ บ๊ายบาย